รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนชื่อในรายการโปรดของแอปกรุงไทยนะครับ เริ่มกันเลยครับ ไปที่แอปกรุงไทยครับ
เน็ต
แล้วดับเบิลแท็บเข้าไปครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วแตะขวาล่าง
เน็ต แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข บริการธนาคาร ปุ่ม
ตรงคำว่าบริการธนาคาร double tap เข้าไปเลยครับ
บริการธนาคาร ช่องป้อนข้อความ Backspace ปุ่ม
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะขอให้เราแสดงความเป็นเจ้าของโดยการกดรหัสผ่านครับ
ช่องป้อนข้อความ ธุรกรรมการเงิน
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงขวาล่าง
ตั้งค่า
เมื่อเจอการตั้งค่า double tap เลยครับ
ตั้งค่า
แล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงกึ่งกลางของ ไอโฟน ครับ
เพิ่ม ลบ แก้ไข รายการโปรด
ตรงคำว่าเพิ่มลบแก้ไขรายการโปรด double tap เลยครับ
เพิ่ม ลบ แก้ไข รายการโปรด
เมื่อเข้ามาหน้าต่างนี้แล้วนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาเพื่อหารายการโปรดที่เราต้องการแก้ไขชื่อได้เลยครับ
Favorite Transfer หนังสีใสของรังแค
หนังศีรษะของรังแค ชื่อรายการโปรดชื่ออย่างนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการแก้ไขชื่อรายการโปรดอันนี้ปัดขวาไปเลยครับ
ไทยพาณิชย์ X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  สองร้อยเจ็ดสิบหก
เขาก็จะแจ้งว่าชื่อรายการโปรดเมื่อสักครู่เป็นรายการของไทยพาณิชย์นะครับ และปัดขวาต่อไปอีกครั้งนึงครับ
Custom Edit ลบดิรูปภาพ
ตรงนี้ครับ
อาจเป็นไปได้ ไดอะ แกรม แชร์
Custom Edit อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้ว double tap เข้าไปเลยครับ
Custom Edit ลบดิรูปภาพ ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข โหมดตัวอักษร ความยาวชื่อ สิบเจ็ด เครื่องหมายทับยี่สิบ ตัวอักษร
เมื่อเข้ามาในเมนูนี้ก็จะแจ้งจำนวนตัวอักษรที่เราสามารถป้อนได้นั่นเองครับ ปัดซ้ายเพื่อไปหาช่องป้อนครับ
หนังสีใสของรังแค ช่องป้อนข้อความ
หนังศีรษะของรังแคตรงนี้นะครับ double tap เพื่อให้ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
แล้วกดลบค้างไว้เลยครับ เพื่อลบข้อความเดิมออก
ลบ คอควาย สระแอ หอหีบ
แล้วเขียนชื่อใหม่ตามที่เราต้องการได้เลยครับ ชื่อใหม่คือ
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข ที่รักของผม โหมดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ที่รักของผม
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
ได้เปลี่ยนมาจากหนังศีรษะของรังแคนะครับ เมื่อได้ชื่อที่เราต้องการแล้ว หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน
ยกเลิก ปุ่ม
ตรงคำว่ายกเลิกและใช้หนึ่งนิ้วปัดมาทางขวา
บันทึก ปุ่ม
บันทึก double tap เลยครับ
บันทึก
แล้วใช้หนึ่งนิ้วปัดเพื่อสำรวจว่ารายการโปรดที่เราเปลี่ยนนั้น ชื่อได้แก้ไขไปตามที่เราต้องการแล้วยังนะครับ
Custom Search รูปภาพ
ปัดมาทางขวาเลยครับ
Favorite Transfer พี เอ็น จีรูปภาพ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ที่รักของผม
นี่ไงครับ รายการโปรดที่ชื่อเดิมเป็น หนังศีรษะของรังแคมาเป็นที่รักของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วแตะซ้ายบน
Arrow back ปุ่ม
ตรงคำว่า back นะครับ แล้ว double tap เพื่อออกมาได้เลยครับ คลิปต่อไปมาดูกันว่า ในกรณีที่เราเข้า YouTube แล้วไม่สามารถควบคุมหน้าจอ iPhone ได้ในขณะนั้นๆ เกิดขึ้นจากอะไรแล้วเราแก้ไขยังไง คลิปหน้ามาดูกันครับ
Repeat last message.
หากมีคำถามข้อเสนอแนะ หรือมีประเด็นต้องการแลกเปลี่ยน เพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยสนทนากันได้ผ่านเซโลห้องนี้ครับ
หากมีคำถาม ข้อเสนอแนะ หรือมีประเด็นต้องการแลกเปลี่ยน สามารถเขียนเข้ามาผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ
ฝากกดติดตาม
ติดตามช่องนี้ ปุ่ม
และกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ